สวัสดีท่านเขียดผู้มีเกียรติ <laughs> โอเคมาฟังเพลงกันนะคะ สวัสดีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาเราไม่รู้จักนะคะ Kaew Natruja ค่ะ ทุกคนช่วยกันร้องได้ไหม ชื่อเพลงว่าทักครับครับ ร้องได้เปล่า โอตาใส่มาก ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก แต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ถ้าครับ ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไรแต่คุณน่ารัก ไม่รู้ว่าคุณเป็นใครแต่ผมน่ะชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เถียงสักคำเลย อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย แค่คุณยิ้ม ผมละลาย ถ้าคุณยิ้ม และใครตาย ขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้นั้นไว้ใจยาก แต่ผมที่ไว้ใจได้ ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม เจอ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  เจอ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  เอาแรปแรป ทักครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจฉันตึบตับส่งแบบเธอจนบ้าตายไปด้วยกันไม่ว่าไงตอนที่ทักทำไมเธอหาย Bye baby นั่งส่งเธออยู่ในมิโกให้เงินเธอเป็นคริปโต baby what you want แล้วเธอต้องการอะไรเธอเป็นจะควายจะเป็นจะกลัวว่าไม่เธอของฉันหายเอาเอาไม่ได้ใช้แต่ว่าตัวของเธอยังไม่มีใคร แค่นี้ตัวของฉันก็ดีใจ อย่าเพิ่งมีแฟนเลยได้ไหม กำลังเดินไปทักแล้วทัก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 อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย แค่คุณยิ้ม ผมละลายถ้าคุณยิ้ม และใครตายขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟน ไม่ได้อยากให้คุณมีใคร คนเดียวนี้ไว้ใจยากแต่ คนที่ไว้ใจได้ ไม่ได้อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร อยากให้มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม เจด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  เจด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  เจด เจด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  เจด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  เจด เจด โอเค เป็นแรปภาษาต่างดาวไปแล้วค่ะเมื่อกี้ โอเคสวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมาทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆวันนี้ด้วยนะคะ มารอกันตั้งแต่กี่โมงคะ สี่ตีสี่เลยเหรอ ตีห้า ทุกคนบ้านอยู่แถวนี้เหรอคะ ไม่ ใช่ใช่ชาวสุขุมวิท มากันไงอ่ะ มากันยังไง เดิน บินมา อะไรนะ อุ้ยใจพามา <laughs> ช่วยด้วยเอาไปเอาเอาตัว กินข้าวกันยังคะ อ่ะใครกินอะไรมาบ้างเมื่อกี้แก้วกินนี่มา ข้าวปุ ข้าวขยำปู อ๋อ <laughs> อ่ะตอนนี้กินอะไรคะ พิซซ่า ตอนนี้กินอะไรคะ สีเขียวๆเนี่ยอะไร ตอน <laughs> ตอนนี้กินอะไรคะ ไม่อะไรอันนั้นอะไร มีไก่ฉีกจริงๆอร่อยทุกร้านเลยเนาะใช่ไหมอันนี้แก้วกินข้าวขยำปูมี เกี๊ยวแล้วก็ เนี่ยถ้วยอย่างเงี้ยเครปไม่ใช่โยเกิร์ตไม่ใช่โยเกิร์ตเครปเครปเย็นเครป ปลาหมึกย่างอร่อยมากอ๋อนี่ แล้วยังมองไปนู่น ไหนว่าร้านปลาหมึก อ๋ออยู่นี่ อร่อยมากเหรอคะ โอเคอะ คุยอะไรกันดีอะ อะไรนะคะ
ซูมพอดี
โอเควันนี้